สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว เทวดาเปิดทาง 4 ราศีร่ำรวยยาวถึงปี 64 คลิปนี้นะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆทุกท่านมาร่วมเปิดดวงกันค่ะ ว่ามีท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง ที่เทวดาฟ้าให้โชค ได้รับทรัพย์ก้อนโต ร่ำรวยยาวถึงปี 64 กันเลยนะคะ จะมีราศีไหนบ้าง ตามมารับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีเมษ คนราศีนี้รักสนุกชอบใช้ชีวิตสุดเหวี่ยง ชาวราศีนี้เป็นคนชอบเข้าสังคม มักจะมีท่าทางที่องอาจ มีคนนับถือเกรงใจ มีบุคลิกที่น่าเกรงขาม มักจะมีเพื่อนเยอะแยะ เข้ากันได้ดีกับคนทุกคน แม้แต่คนที่เขาไม่ชอบ นอกจากเข้ากับคนได้ง่ายแล้ว ชาวราศีเมษยังมีความรู้ดี ทำงานเก่ง ทำให้มีโอกาสก้าวหน้าในอาชีพการงาน มักจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี ชาวราศีเมษเป็นคนเปิดเผยและจริงใจ ราศีนี้จัดว่าเป็นคนที่มีแฟนเยอะที่สุดในจักรราศี แถมยังเป็นพวกเจ้าชู้ ขี้เบื่อ หาคู่ไปเรื่อยนะคะ หลังจากนี้เป็นต้นไปต้องไม่ประมาทละค่ะ ต้องตั้งสติทำบุญสร้างกุศล ที่ไหนก็ได้นะคะ จะหล่อพระสร้างโบสถ์วิหาร เพราะดวงชะตาด้านโชคลาภกำลังมาแรงมากเลยค่ะ จะได้ลาภลอยจากเพศตรงข้ามที่มีอายุมากกว่า แล้วก็ยังมีเกณฑ์จะได้รางวัลจากการทายผล หรือชิงโชค เป็นรางวัลใหญ่ มีเงินตั้งตัวได้ ถอยรถป้ายแดงได้ ซื้อบ้านหลังใหม่เป็นชื่อของตัวเอง ในช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตามีดวงโชคลาภตลอดเลยนะคะ ทำงานอะไรก็รุ่ง ทั้งกิจการส่วนตัว พนักงานบริษัท หรือรับราชการก็ก้าวหน้า จะทำอาชีพเสริมอะไรก็รุ่ง หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ความขยันความเพียร ไม่เอาเปรียบไม่คดโกง จะทำให้ดวงของท่านดียาวตลอดปี 2564 เลยค่ะ มาต่อกันที่ราศีที่2เลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ราศีนี้จะมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมาก หากอะไรที่ตัวเองคิดว่าถูกแล้ว ใครจะมาเปลี่ยนใจค่อนข้างจะลำบาก หากไม่มีเหตุผลที่ดีพอ เวลาเข้าสังคมมักจะเกรง ทำตัวไม่ค่อยจะถูก ออกแนวซุ่มซ่ามตลอด การวางตัวในสังคมก็ขาดขาดเกินเกินเมื่อตอนเป็นเด็กนั้นค่อนข้างเลี้ยงยาก เป็นพวกดื้อ หัวแข็ง ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ แต่หากผู้ใหญ่คนไหนชอบแล้ว จะชอบซะจนหลงไหล ส่วนคนไหนเกลียดก็จะเกลียดชาวราศีกรกฎจนเข้าไส้ไปเลย ข้อเสียอีกอย่างที่ควรระวังเพราะอาจจะพาให้เป็นเรื่องได้ก็คือ เป็นคนตรง เลยอาจทำให้คำพูดคำจาอาจไม่เข้าหูคนฟัง แต่ตั้งแต่ช่วงนี้ยาวไปตลอดเลยนะคะ ถือว่าดวงการเงินโดดเด่นมากๆ คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง แล้วก็มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ มีเงินจ่ายหนี้ แต่งงาน ถอยรถป้ายแดง ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่เป็นของตัวเอง ตั้งแต่ช่วงนี้ตลอดไปเลยค่ะ โชคลาภวิ่งเข้าหารัวๆ ตั้งรับแทบไม่ทัน แม้จะเด่นในเรื่องของเงินทอง แต่ความรักเปราะบาง คนมีคู่แล้ว ให้ระวังเรื่องกระทบกระทั่ง การขึ้นเสียงใส่กัน และการใช้คำหยาบด้วยนะคะ ควรรักษาน้ำใจ ถนอมน้ำใจกันให้มาก สำหรับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตาท่าน มีดวงโชคลาภตลอดปี ทำงานอะไรก็รุ่ง ทั้งกิจการส่วนตัว พนักงานบริษัท หรือรับราชการก็ก้าวหน้าดีเป็นอย่างมากเลยค่ะ มาถึงราศีที่3นะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีตุล ชาวราศีตุลเป็นคนที่ชอบวางแผน เจ้าความคิด จนบางครั้งกลายเป็นคนคิดมากจนเกินไป วิตกกังวลไปก่อน ทำอะไรก็มักคิดซับซ้อนก่อนเสมอค่ะ ชอบที่จะบงการชีวิตของคนอื่น ชาวราศีตุลจึงเป็นคนที่เห็นหน้าที่การงานเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ชีวิตการงานของชาวราศีตุลมักจะต้องค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปตามลำดับ ต้องเผชิญกับปัญหาที่เล็กที่สุดไปหาใหญ่ที่สุด ในชีวิตทำอะไรมักจะไม่ได้มาง่าย ต้องเหนื่อยยากลำบากกาย แต่จากนี้ยาวไปจนถึงปีหน้าเลยนะคะ ให้ระวังของมีคมค่ะ เช่นโดนมีดบาด แนะนำว่าหากมีเวลาควรหาโอกาสไปหล่อเทียนพรรษา ถวายหลอดไฟ บริจาคค่าน้ำค่าไฟเพิ่มแสงสว่าง บูชาไฟก็จะดีมากกับชะตาชีวิตค่ะ เพราะความขยันของตัวคุณกำลังไปเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่ มีเกณฑ์ถูกโปรโมทสูง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือน ได้เป็นหัวหน้าแผนกหรือผู้จัดการ และได้คอมมิชชั่นและเงินโบนัสก้อนใหญ่ อาชีพดี อนาคตยาว มั่นคงตามไปด้วยเลยค่ะ ส่วนด้านโชคลาภดวงเสี่ยงโชคก็พุ่งแรง มีเกณฑ์ถูกรางวัล มีเงินได้ปลดหนี้ปลดสินกันเลยทีเดียวค่ะ มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีนี้เป็นคนที่มีบุคลิกซับซ้อน มีจุดขัดแย้งในตัวเอง สามารถทำสิ่งที่ขัดแย้งกับบุคลิกภายนอกได้อย่างสิ้นเชิง โดยที่ไม่มีใครคาดคิด ชีวิตของชาวราศีพฤษภจึงมักจะพบกับอุปสรรคปัญหาตั้งแต่เด็ก แต่ก็สามารถแก้ไขปัญหามาได้นับครั้งไม่ถ้วน ชาวราศีพฤษภจึงเป็นคนเก่ง ฉลาด เป็นคนที่ซ่อนคมเอาไว้ในตัว แบบคมในฝัก พร้อมที่จะแสดงออกมาในเวลาที่จำเป็น ช่วงชีวิตบางช่วงที่ตกต่ำจนน่าใจหาย ซึ่งถ้าเรื่องนี้เกิดกับคนอื่น เขาคนนั้นอาจจะทนไม่ได้ แต่สำหรับชาวราศีพฤษภแล้ว เป็นคนทรหดอดทน และก็ไม่เย่อหยิ่งในตัวตน ทำให้ปรับตัวเข้ากับปัญหา และผ่านพ้นมาได้ค่ะ งานที่ชาวราศีพฤษภถนัดก็คือ งานที่ช่วยเหลือผู้คน ชาวราศีพฤษภจะไม่ชอบงานที่แข่งขัน สำหรับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงชะตามีดวงโชคลาภไปตลอดปีเลยค่ะ ทำงานอะไรก็รุ่ง ทั้งกิจการส่วนตัว พนักงานบริษัท หรือรับราชการก็ก้าวหน้าค่ะ จะทำอาชีพเสริมอะไรก็รุ่ง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ความขยันความเพียร ไม่เอาเปรียบไม่คดโกง จะทำให้ดวงของท่านที่เกิดราศีพฤษภดียาวไปตลอดปี 2564 เลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง4ราศีที่เทวดาท่านเปิดทาง ให้ร่ำรวยยาวไปถึงปี 2564 กันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ